สวัสดีครับ บ่าวญ้อสาวภูไทครับ กับทริปเที่ยวในรูปแบบการกางเต็นท์นะครับผม วันนี้เราจะพาร่างกายและสมองไปพักผ่อนครับหลังจากที่ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ในวันหยุดชิวๆของเรานะครับ ก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดูดิแม่ลูกคู่นี้จะไปไหน และในวันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ ไร่เมืองเกษมนะครับ ที่สวนผึ้ง ไปสามวันสองคืนเลย นี่มาแล้ว เตรียมตัวพร้อมแม่แป้งแล้วครับ
อยู่ในห้องครัว
ในห้องครัวแม่แป้งทำอะไรอยู่ครับ อุ้ย เสร็จยังครับ ทำอะไร
Let's go.
Go.
Let's go.
ไป เก็บของเสร็จพร้อมแล้วเดินทางกันได้เลยครับผม
Let's go.
ไปเลยไหมไปเลยไหม
เวลา
อ่ะ
เด็กตื่นเต้นครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ถึงแล้วค่ะแม่แป้ง
ครับถึงแล้วครับผม
เย้
เออร่มรื่นดีนะนี่
บรรยากาศสวยจังเลย
นี่ไง
สวยจังเลย
จะจะกางกันตรงนี้เหรอ
มีน้ำด้วย
ถึงแล้วครับ แต่อันนี้การ กางลานข้างนอกเพราะว่า มากันสี่ครอบครัว ข้างในมีคนกางไปแล้วมันพื้นที่มันไม่พอสำหรับสี่เต็นท์ ก็เลยต้องกางข้างนอก แต่บรรยากาศก็ได้อยู่นะครับ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนก็แล้วกัน จะเที่ยงแล้วหิวข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหงื่อ เอาเรื่องเลย
ไม่ร้อนไม่มีไฟ
วิดาลิโด อันนี้ X ไซส์อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล
อยู่กับน้องก็เดี๋ยวแม่
อันนี้ เอ็กซ์ แอล
อันนี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
อีตัวเนี้ย สาม เอ็กซ์ แอล
เวียงรองเท้าเลย
เสร็จเรียบร้อยครับ กางเสร็จแล้วเรียบร้อย พร้อมนอนกว่าจะเสร็จนี่ขนาดไม่มีแดดนะเนี่ย เรียบร้อย ข้าวยังไม่ได้กินเลยอ่ะ มารอชมกันว่าแคมป์ข้าวเหนียวเรา เย็นนี้จะมีอะไรกินครับผม รอติดตามได้เลยแต่ตอนนี้หิวข้าวมากเดี๋ยวหาข้าวเที่ยงกินก่อน
เริ่มแล้วจ้า
แคมป์ข้าวเหนียวจ้า ก็เราใส่น้ำไว้แล้วนะ นี่ ต้องแช่ข้าวเหนียวก่อนเนี่ย อันนี้ข้าวเหนียว
แช่ข้าวเหนียวสักประมาณสองชั่วโมง
นะจ๊ะนะจ๊ะ แช่ไว้ก่อนสองชั่วโมงนะ สองชั่วโมง ปึ๊บใส่ เออแล้วก็ล้างหน่อยน้ำเราน้อยก็ไม่ต้องล้างเยอะ นี่ แค่นี้พอ อันนี้นึ่งสองขวดเลย จะได้เสร็จเร็วอะไร
ยังหมดไปแล้ว ผมมาเอาเบียร์ผมไปกินแล้วแหละ มั่วมั่วมั่ว เดินไปเปิดมาเอง
ไม่ใช่ขวดพี่ต้นนั่นแหละ ของผมหมดแล้ว
อันนี้เหรอแล้วมันไปอยู่
ใช่นะ จึ๊บ นี่ แล้วก็ เปิดแก๊ส
แก๊สเล็กกระทัดรัด
ตึ๊บ อ่ะ ปิดฝานะครับแต่จริงๆเรามีข้าวเหนียวที่ยังไม่นั่นอยู่เดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ มีข้าวเหนียวที่กินยังไม่หมดเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่อุ่นเข้าด้วยกัน สองหวดขวดหนึ่งขวดหนึ่ง หมดหรือเปล่าเนี่ย เขาเขาปุ้นบก อะไร ฮะ นี่อะไรวะ อุ้ย อันนี้เยอะนะเนี่ย เอาดีดีกว่าเขาพูดพูด
ตอนเย็นเราจะทำอะไรกันบ้างเนี่ย
ตอนเย็นก็มี อะไรวะ
ย่างหมูไหมยำคอม
หมูย่าง ย่างหมู
แล้วก็น้ำตก
ย่างคอหมูน้ำตกด้วยอ่ะ
เป็ดย่าง
แล้วพี่แอมจะทำยำวันไหน
ทำวันนี้แหละ
ทำวันนี้เหรอ
เดี๋ยวตอนเย็น
วันนี้เรารอบนี้เรามาสามวันสองคืนนะครับแต่ว่าจะถ่ายแบบรวมๆให้ดูน่าจะไม่ได้แยกหรอกวันไหนวันไหน อันนี้เราเอาแก๊สเล็กมาครับกระทัดรัดไม่เอาแก๊สใหญ่มา เกะกะ ปิดฝาครับ ส่วนข้าวเหนียวที่เหลือก็
รอ
อุ่นไทยทีหลัง เข้าใจบอ ฮะมาดูเมนูเมนูแคมป์ข้าวเหนียวเราวันนี้นะจ๊ะ แต่ก่อนจะดูเมนูเดี๋ยวดูเต็นท์ก่อน อันนี้คือเต็นท์ที่สวยที่สุดในร้านวันนี้แล้วครับ
แล้วก็อันนี้สวยที่สุด
ไม่ไม่ใช่คนครับ <laughs> นี่ นี่ ครับเมนูแคมป์ข้าวเหนียวเราวันนี้ครับมี
ไม่อย่าดึงจะเอาตรงนี้
คอหมูย่าง
ก็รูดแล้วอย่าดึงไปดิ
ส่วนข้าวเหนียวนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็
พอแล้ว
นี่ แม่ครัวหัวควยเอ้ยไม่ใช่
ปากนะจ๊ะ
อันนี้คือยำครับ
อ๋อเพียงเป็นใส่นี่
เออมันเยอะ
อู้หอมมากเลย
ทำกี่เมนูนี่
แค่แค่นี้แหละ
สองเมนูเหรอ
ยำ
อ๋อมีน้ำตกหมูด้วย
ยำ แล้วก็ส้มตำ
อืม
ตำ
แล้วก็ส้มตำ
พอแล้ว
โอเคพอละเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรกินเอาแค่นี้เนาะ
เห็นว่าเออเรามีหม้ออันเนี้ยโอเคใช่
เลยลูกกินเลย กินข้าวกันครับ
ตกหมูกินเลยลูก
ส้มตำยำคอหมูย่าง
นะเจ๊
น้ำตก
ที่นั่งเลย
ข้าวปุ้น อาชีกินข้าวแล้วนะลูก
เป้ยยาดมอยู่ไหนของหนูอ่ะแม่แม่ชิมไปนั่งตรงนู้น
ที่นั่ง
อ่ากินข้าวกันครับ ก็เช้าวันนี้นะครับกับไร่เมืองเกษม ซึ่งถือว่าอากาศดีมาก เช้าวันนี้ฝนไม่ตกครับเมื่อคืนอากาศเย็น ไร่เมืองเกษมนะครับ พอเข้ามาปุ๊บทางซ้ายมือก่อนที่จะถึงจุดลงทะเบียนมันจะเป็นลานหญ้าทั้งซ้ายมือและขวามือ ตรงนี้เราสามารถกางได้ แล้วก็สามารถจอดรถข้างเต็นท์ได้ จริงๆเรามาถึงตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่าคือเรามาไม่พร้อมกัน ก็เลยเลือกที่จะกางตรงจุดนี้ เพราะว่ากลัวเพื่อนที่มาที่หลังจะ ไม่ได้จุดกลางที่อยู่ใกล้ๆกัน เราก็เลยเลือกที่จะกางณจุดตรงนี้ แทนที่จะเข้าไปกางข้างใน แต่ตรงนี้ก็โอเคครับ บรรยากาศได้เย็นสบายดีเหมือนกัน แล้วก็ไม่แออัดด้วย เพราะว่าส่วนมากเขาจะเข้าไปกางข้างในกัน แต่เราเลือกที่จะกางตรงจุดนี้ดีกว่า ครับ นี่ก็ อีกที่หนึ่งอีกที่ฝั่งขวามือตรงข้ามกัน ก่อนจะถึงจุดลงทะเบียน อพอเลยเข้ามาหน่อยก็ถึงจุดลงทะเบียนครับ พอมาถึงปุ๊บเราก็แจ้งชื่อที่เราจองไว้ ให้กับเจ้าของร้านเขา ในส่วนของห้องน้ำ ก็จะมีห้าห้องครับ เป็นห้องอาบน้ำที่มีฝักบัว แล้วก็มีสามห้องที่เป็นฝักบัวกับชักโครกอยู่ด้วยกันครับ ก็คืออีกสองห้องก็คือมีแค่ฝักบัวอาบน้ำอย่างเดียว ส่วนซิงค์ล้างจานก็มีแค่จุดเดียวนะตอนนี้ ซึ่งทางร้านก็ น่าจะกำลังปรับปรุงอยู่ ถัดเข้ามาข้างในก็จะเป็นจุดที่เวลาคนที่มากางเต็นท์แล้วเขาหาข้อมูลกัน ก็จะเจอจุดนี้ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ในการรีวิวนะครับ ซึ่งจะเป็นที่จุดที่เล่นน้ำด้วย ซึ่ง จุดที่เล่นน้ำตรงนี้ก็จะเป็นดินทรายไม่ใช่หินนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคครับดีบรรยากาศดีเลยนะ ไร่เมืองเกษมนะครับผม